ไม่มีใครขายรถ อี วี สู้ Tesla ได้ในวันที่ Tesla เปิดระบบ เอฟ เอส ดี ออกมา เพราะว่ามันจะเป็นการขายรถเทียบกับขายหุ่นยนต์ มันใกล้จุดที่ Tesla จะเริ่ม scale Robotaxi เนี่ยไปทั่วสหรัฐ และอาจจะออกมาในประเทศอื่นๆ อย่างจีน ยุโรปและออสเตรเลียเนี่ย ถ้าทำสำเร็จนะ มูลค่าหุ้นเนี่ยมันไม่หยุดอยู่แค่ สี่ร้อย หรือ หกร้อย หรอก แต่วันนี้มันจะถึงจุดที่นักวิเคราะห์และคนในตลาดจะโดน force ว่าจะมาวัดผลหุ้น Tesla ตามแค่ พี อี จากการขายรถไม่ได้แล้ว
มีช่วงไหนบ้างไหมที่คุณคริสอ่า question กับกลยุทธ์ที่ที่ใช้อยู่เนี่ย all in คือแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
Tesla เหมือนกับเหมือนเราเล่นเกมต่อสู้นะกีตาร์แล้ววันนี้ผมยังบอกว่ายอดขาย Tesla จริงๆก็ยังดีกับ บี วาย ดี นะในในรถรุ่นนี้ราคาเท่ากันนะยังชนะแล้วใช่ไหมแต่ Tesla ไม่ได้ใช้ไม้ตายเลยอะ กีตาร์ลองนึกภาพวันนี้เขาใช้ไม้ตายขึ้นมาสิ
แต่ถ้ามัน fail ล่ะ
ครับ
มันจะเป็นยังไง แล้วคือตอนนี้มันมีสิ่งที่เป็นพัฒนาการที่ทำให้มั่นใจได้แล้วขนาดไหนว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมันกำลังจะ
อืม
success ละ
การขับรถด้วย เอ ไอ ของ Tesla เนี่ยเขาขับรถได้เองเนี่ยแทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ละ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยน้อยกว่ามนุษย์ขับเอง ถ้าเราสามารถทำ เอ ไอ ที่ประมวลผลจากกล้องรอบสามตัวสามสิบองศาได้ และให้มัน make decision บนถนนของการขับให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือหยุดรถให้ฉลาดกว่ามนุษย์ทำไมจะทำไม่สำเร็จ ถ้าเราเข้าไปศึกษาจุดเล็กๆนี้จริงๆเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันอาจจะมาเปลี่ยน thesis การลงทุนอื่นๆของเรา อย่างที่บอกวันนี้เราติดตามเรื่อง Robotaxi เนี่ย ถ้าใครติดตามได้ใกล้ชิดเนี่ยมันใกล้จุดที่ Tesla จะเริ่ม scale Robotaxi เนี่ย ไปทั่วสหรัฐ และอาจจะออกมาในประเทศอื่นๆ อย่างจีนนะครับหรือในประเทศยุโรปและออสเตรเลียเนี่ยใกล้มากแล้วในหลัก หนึ่งถึงสอง ปี ซึ่งถ้าเขาทำสำเร็จเนี่ย คิดได้เลยนะ ถ้าทำสำเร็จนะมูลค่าหุ้นเนี่ยมันไม่หยุดอยู่แค่ สี่ร้อย หรือ หกร้อย หรอก มันจะไปอีกไกล เพราะฉะนั้นวันนี้ position ที่ผมเทรดเนี่ยคือผมลด exposure ในฝั่ง ส่วนที่ สาม หรือว่า call option ที่ผมไปขาย
ค่ะ
against วันนี้ผมไม่ไม่ขายสิทธิ์ในการขายหุ้นของผมไปให้ใครละ
อืม
ผมอยากจะเก็บหุ้นของผมเต็มๆตอนนี้
ค่ะ
Tesla ไปในระยะยาวนะครับแต่ในอดีตเนี่ยในวันที่ Tesla ยังโดนวัดมูลค่าของหุ้น based on ยอดขายรถเนี่ยอ่ะผมก็ขาย call option ไปก่อน เพราะผมว่าถ้าคนในตลาดส่วนใหญ่ยังมองแค่ตัวเลขยอดขายรถเนี่ยหุ้น Tesla คงขึ้นได้ไม่ไกลหรอกเราก็ขาย call option ได้ แต่วันนี้มันจะถึงจุดที่นักวิเคราะห์ และคนในตลาดจะโดน force ว่าจะมาวัดผลหุ้น Tesla ตามแค่ พี อี จากการขายรถไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขากำลัง scale Robotaxi ครับกีตาร์
ค่ะ มีช่วงไหนบ้างไหมที่คุณคริส เอ่อ question กับกลยุทธ์ที่ที่ใช้อยู่เนี่ย เอ่อ ทั้ง เอ่อ all in คือแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การใช้ เอ่อ ทั้ง put ทั้ง call มาเพื่อที่จะบริหารความเสี่ยงในหุ้นตัวเดียว
ครับ ผมนึกเรื่องนี้เยอะนะครับ พยายามจะนึกในทุกมิตินะครับ
ค่ะ
คือ strategy นี้เนี่ย ถ้าใน long term เนี่ย ไม่ว่าราคาหุ้นช่วงสั้นจะลงไปต่ำเท่าไหร่ แต่ถ้า long term Tesla ทำได้จริงนะครับ แล้วก็เป้าราคาไปอย่าง สี่พัน เหรียญอย่างที่คุณแคทที่บูดบอกเนี่ยนะครับ ในทุก scenario เนี่ย ผมจะออกมาชนะหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ใน scenario เดียวเนี่ย ที่ผมจะแพ้เนี่ยก็คือ Tesla ล้มละลาย หรือนะครับ หรือผม over leverage แล้วไปทำ option โดยไม่รู้ตัวว่าผมทำอะไรอยู่
อืม
และกลายเป็นว่าผมไปโดน force ให้ ผมเสียหุ้น Tesla ไปเลย เพราะการ over leverage จากจาก
ค่ะ
option เนี่ย
ค่ะ
มีแค่ สอง เคสที่ที่ผมอ่ะจะพลาดตรงนี้นะครับไอ้ส่วนการพลาดโอกาสลงทุนอื่นๆ อย่างเช่น ลงทุนใน NASDAQ ลงทุนในตลาดหุ้นจีน ลงทุนในตลาดหุ้นไทย แล้วผม miss upside ใน asset อื่นๆ หรือแม้แต่ทองคำในเวลาเนี้ย
อืม
อันนั้นถือว่าพลาดไหมในมุมมองหลายๆคน ก็อาจจะถือว่าพลาดนะ เพราะว่าผมไม่ได้ไปเก็บ opportunity เหล่านั้น แต่อย่างที่ผมบอกคุณกีตาร์ไง ผมไม่มีเวลาจะไปตามทุก asset ได้ขนาดนั้น asset ที่ผมโฟกัส
อืม
คือ Tesla เพราะฉะนั้นการที่ผมใช้ strategy เหล่านี้ผมไม่ fail แต่ได้ Tesla ไม่ล้มละลายนะครับ ผมอาจจะ miss opportunity อื่นไป แต่ผมเลือกที่จะใช้เวลามาโฟกัส ใช้เครื่องมือ strategy ต่างๆ มาประกอบให้ strategy ในการลงทุน Tesla ของผมสมบูรณ์มากกว่าในระยะ สิบ ปี ยี่สิบ ปีที่ผมบอกครับ
ค่ะ แต่นี้กีตาร์ถามเผื่อนักลงทุนนะคะ
อืม
มันมี เอ่อ ความเสี่ยงอะไรที่ซ่อนอยู่นะคะ ในการใช้
อืม
strategy นี้นะคะ คุณคริสอาจจะเชี่ยวชาญก็จริงแต่ว่า
ครับ
สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ก็ยังรู้พลั้งนะคะ แม้ว่าจะวางแผนมาอย่างดี ศึกษามาอย่างดีทุกๆมิติ
อืม
ใช้เครื่องมือบริหารความเสี่ยง แล้วก็เพิ่มโอกาสในการทำกำไรเนี่ย มันมีความเสี่ยงอะไรไหม การวางแผนเทรดที่ซับซ้อนขนาดนี้
โอเค เรามา break down กันนะกีตาร์ว่ามันมีความเสี่ยงอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
อย่างแรกเลยถ้าผมพูดถึงความเสี่ยงล้มละลายนี่ทุกคนรู้แล้วเนอะกลายเป็นว่า คือ strategy ที่ผมใช้ put option เนี่ยคือผมจะพยายามขาย put option นะครับคือรับซื้อหุ้นเข้ามาที่ราคาต่ำกว่าต้น คือวันนี้มันผมไม่สามารถที่จะขายก่อนหน้านี้ผมจะพยายามขาย put option เพื่อลดต้นทุนในการถือหุ้น Tesla ผมหมายความว่า หุ้น Tesla ก้อนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันจะต้องเป็นต้นทุนที่ต่ำกว่าที่ผมถืออยู่นะครับในสมัยก่อนผมจะทำอย่างนี้ แต่วันที่หุ้น Tesla มันขึ้นมาแพงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราไม่สามารถ ซื้อขาย put option ในจังหวะที่มันต่ำกว่าราคาต้นทุนเราได้แล้วนะครับกลายว่าตอนเราขาย
อืม
put option ไปเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มต้นทุนหุ้น Tesla ในพอร์ตผมให้สูงขึ้นอยู่นะครับอันนี้ทุกคนต้องระวังเลยนะครับก็คือว่าการที่เพิ่มต้นทุน ของหุ้นในพอร์ตขึ้นไปเนี่ยแปลว่าคุณต้องมีความมั่นใจกับหุ้นตัวนั้นมากขึ้นกว่าในอดีตนะคุณถึงยอมซื้อในราคาที่สูงกว่านะครับอันนี้ ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ความเสี่ยงถ้าไม่ได้พูดถึงล้มละลายเลยเนี่ยคือ คนบางคนอาจจะไม่รู้พอร์ตตัวเองดีพอ ไม่รู้แยกสัดส่วนของหุ้นกับเงินสด หรือกระแสเงินสดในอนาคตได้ไม่ดีพอทำให้เขาเนี่ยไปใช้ strategy นี้แล้วไปเพิ่ม สัดส่วนของหุ้นในราคาที่สูงไปนะครับ แต่ถ้าคุณ manage พอร์ตตรงนี้ได้ดีเนี่ยกลายเป็นว่าการซื้อหุ้น Tesla มาถัวเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็จะเป็นคอนเซ็ปต์เหมือนกับ ดี ซี เอ กีตาร์แต่เราไม่ได้ ดี ซี เอ ด้วยการซื้อหุ้นนะครับแต่เรา ดี ซี เอ ด้วยการ rolling ในการขาย put option ไปตลอดนะครับคุณต้องคุมต้นทุนของหุ้นที่คุณมีในพอร์ตให้ดีด้วยการขาย
อืม
option ตัวนี้ทุกครั้งนะครับ และถ้าในระยะยาว asset ตัวนี้ อย่างที่ผมบอกถ้ามันปรับสูงขึ้นเนี่ย คุณไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ปัญหาตอนนี้คือ พูดตรงๆเลยคือคุณรู้จักพอร์ตคุณดีมากพอแค่ไหนหรือ asset ตัวนั้นดีมากพอแค่ไหน ซึ่ง มาเลยกลับมา question แรกที่ผมบอกว่า การกระจายความเสี่ยงไปหลายตัวเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณใช้ strategy นี้ยาก เพราะคุณต้องติดตามข่าวจริงๆ
ค่ะ ทีนี้สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นตัวชี้วัดอนาคต ซึ่งคุณคริสก็พูดไปเมื่อสักครู่
อืม
นิดนึงแล้วนะคะ ก็คือ Robotaxi นะคะโปรเจกต์นี้คือถ้า
ครับ
success เป็นไปตามแผนเนี่ย ราคาอาจจะไม่หยุดแค่นี้แน่ที่คุณคริสบอกนะคะแต่ถ้ามัน fail ล่ะ
ครับ
มันจะเป็นยังไง แล้วคือตอนนี้มันมีสิ่งที่เป็นพัฒนาการที่ทำให้มั่นใจได้แล้วขนาดไหนว่า
อืม
โปรเจกต์นี้เนี่ยมันกำลังจะ success ละ
ได้ครับงั้นเรามาคุยเรื่องโปรเจกต์ Robotaxi หน่อยเนอะ คือ ความมั่นใจว่า Tesla จะทำสำเร็จเนี่ย ถ้าเราติดตาม track record ของ Tesla มาตลอด แล้วเข้าใจ theory ของ Tesla เนี่ย เราจะไม่มีเดาเลยว่า Tesla จะทำสำเร็จ แต่ question ที่มันจะขึ้นมาเนี่ยคือ Tesla จะทำสำเร็จเมื่อไหร่ และพอ Tesla ทำสำเร็จแล้วเนี่ยคู่แข่งจะตามมาทันเร็วแค่ไหนนะครับ ผมต้องขอแยกก่อนว่าทฤษฎีที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับการทำ Robotaxi ของ Tesla เนี่ยมันต่างกับคู่แข่งอื่นอย่างไรอย่างอย่าง Waymo ที่เราเห็นวันนี้
อืม
มีปฏิบัติการ Robotaxi อยู่ในสหรัฐมากพื้นที่กว่า Tesla นะครับแต่ว่าวิธีที่เขาใช้เนี่ยคือเขาใช้ LiDAR หรือเครื่องมือที่ วัดนะครับกีตาร์คือวัดระยะความห่างนะครับของ object ต่างๆ รอบตัว แล้วก็มาประมวลผลด้วยโค้ดที่เขาเขียนนะครับว่าเอ้ยถ้ารถเจอ objective ข้างหน้าเนี่ยตามแผนที่ที่เขาต้องเรียกว่า pre-mapping มาก่อนเนะเห็นทิศทางว่าจะมีสิ่งต่างๆเหล่านี้ ถ้าเจอสิ่งนี้แล้วรถต้องหันเลี้ยวต้องทำอะไรตาม coding เขาเขียนไว้เนี่ย มันเลยมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง เพราะว่าเขาใช้วิธีการวัดผลประเมินหลายอย่างที่มันละเอียดนะครับและรอบคอบนะครับอ่ะวันนี้เขาก็เลยดำเนินการ Robotaxi โดยที่ไม่มีคนขับได้แล้ว ในส่วนของ Tesla เนี่ย Elon Musk นะครับเขาใช้ทฤษฎีที่ต่าง กันอย่างสิ้นเชิง ก็คือว่า Elon Musk เขาบอกว่า เขาเคยลองวิธีนั้นมาก่อนแล้วนะ วิธี LiDAR ที่ก็มีข้อมูลมันส่งเข้ามาว่า object นี้กำลังห่างอยู่กี่เมตร
ค่ะ
มันคืออะไรทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ Elon Musk บอกว่าหลังจากที่เขาใช้ LiDAR มาประกอบกับตัว vision ที่เขาทำเนี่ยกลายว่าเขามีข้อมูลหลายเซตแล้วเวลามันมีข้อมูลหลายเซตแล้วมัน ทับซ้อนกันเนี่ย มัน operate ยากกว่า เหมือนคนเราก็ตามถ้ากีตาร์แบบฟัง คำสั่งเนอะอย่างเช่นเรามีมีใครอะมี boss ที่ทำงานหนึ่งคน มีภรรยาที่บ้านหนึ่งคน มีสอง boss วันหนึ่ง boss คนนี้สั่งอย่างนี้ <laughs> วันหนึ่ง boss สั่งขัดกันเฮ้ย Data มาอย่างเงี้ยกีตาร์ทำยังไงอะ
งงละ
งงนะแต่เราแต่ถ้าเรารู้ว่า boss คนไหนเนี่ยจริงๆแล้วระยะยาวอะ เป็น boss ที่เราควรจะฟัง และ boss คนนั้นเป็นวิธีที่ work เนี่ยเราฟัง boss คนเดียว <laughs> ชีวิตเราก็จะผ่านไปได้อย่าง รุ่งเรืองใช่ไหมกีตาร์ Elon Musk เขามองแล้วเขาบอกว่าเอ้ยจริงๆแล้ว LiDAR เนี่ยข้อมูลจาก LiDAR เนี่ยเราไม่ need นะ เราอาจจะ need ในระยะแรกที่มันแบบเราต้องการข้อมูลที่ถี่ถ้วนจริงว่าเอ้ยโอ้โหความห่างของ object มันห่างเท่าไหร่นะครับแล้ว speed ที่เราขับตอนเนี้ยจะไปถึง object นั้นเราต้องหักเลี้ยวด้วยความเร็วเท่าไหร่เนี่ยอันในเบื้องต้นถ้าเราแบบเขียนเป็นโค้ดเลยอ่ะใช่เรา need data ตรงนั้น แต่เวลามันผ่านไป Elon Musk รู้ว่าการขับรถมันซับซ้อนกว่าการแค่มา ส่งถ่าย Data ตรงนั้นเพราะเขาเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าข้อมูลที่ LiDAR ส่งมาเนี่ยเขาไม่ต้องการ เขาอยากจะได้ข้อมูลจาก Vision คือเห็นรูปนะครับรถเนี่ยมีกล้องนะครับตัวหนึ่งมี Vision แล้วก็มีสมองก็คือ processor ประมวลผล หรือว่าเขาบอกว่า เอ ไอ เนี่ยคือเหมือนสมองมนุษย์
อืม
ใช้กล้องรอบตัวนะครับบนรถ ซึ่งวันนี้ Tesla มีอยู่ สิบ กว่าตัวเนี่ยมันมากกว่าสายตาเราใช่ไหมกีตาร์ คนเราขับรถเนี่ยมีแค่สายตาสองสาย มองกระจกข้าง มองกระจกหลัง
ค่ะ
เห็นแค่นี้นะครับ แต่กล้อง Tesla เนี่ยมอง สามร้อยหกสิบ องศารอบตัวนะครับ มนุษย์มีสมอง เจอเหตุการณ์นี้มองเห็นภาพนี้คนจะเห็นป้ายเลี้ยวซ้าย เห็นมอเตอร์ไซค์แซงขวา ก็ react ตามสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้ Elon Musk ก็เลยพยายาม train เอ ไอ ของ Tesla เนี่ย ให้เห็นสถานการณ์เหล่านี้ด้วยกล้องด้วย vision แล้วก็ปฏิบัติตาม ให้ถูกต้องเหมือนสมองมนุษย์ เพราะฉะนั้นเราทำด้วย assumption ว่าวันหนึ่ง เอ ไอ จะฉลาดกว่ามนุษย์นะครับ ซึ่งวันนี้ Data ของ เอ ไอ เราก็เห็นแล้วว่าฉลาดกว่า นักศึกษาปริญญาเอกฉลาดทุกอย่างเองนะครับ แล้วทำไมใน real world เอ ไอ เนี่ยถ้าเราสามารถทำ เอ ไอ ที่ประมวลผลจากกล้องรอบสามตัวสามร้อยองศาได้เนี่ยแล้วให้มัน make decision บนถนนของการขับเนี่ยให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือหยุดรถเนี่ย ให้ฉลาดกับมนุษย์ทำไมจะทำไม่สำเร็จครับกีตาร์ วันนี้ Elon Musk เขาพยายามจะไปวิธีนี้อยู่นะครับซึ่ง ปัญหาเนี่ยวันนี้ถ้าจริงๆอยากจะชวนกีตาร์ท่านผู้ฟังทุกคนนะ ไปดู หรือไปทดสอบการขับรถด้วย เอ ไอ ของ Tesla เนี่ยเขาขับรถได้เองเนี่ยแทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ละ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยน้อยกว่า มนุษย์ขับเองนะครับแต่เนื่องจากว่าการที่เขาจะ release ตัวนี้ออกมาเป็น Robotaxi ที่เรานั่งโดยไม่มีคนขับเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะไม่เพียงพอ ค่าจะนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่มาว่ามันทำให้มีมี misconception ว่าทำไม Waymo เนี่ยถึงมีคนขับถึงมีรถที่ขับอยู่ทั่วเมืองแต่ไม่มีคนขับแล้วแต่กับการ Tesla เองเนี่ย ยังต้องมี คนนั่งอยู่เลยไม่ได้นั่งที่คนขับนะแต่นั่งคุมข้างๆอยู่เลยนะครับวันนี้เราเราเห็นข่าวในหน้าสื่อจะเห็นว่าเอ้ย Robotaxi Tesla เนี่ย ยังต้องมีคนขับอยู่เลยนะครับคือมีสื่อมาโจมตี Tesla แล้วนักลงทุนหลายคนอาจจะแบบอ่านแล้วก็มองผ่านไปนะครับแต่นักลงทุน Tesla ที่ติดตามมานานอ่ะเขาจะเห็นแล้วว่า เขาจะไปเจาะข้อมูลต่อว่าอ้าวก็คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะกีตาร์ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ รถมันก็ขับได้ด้วยตัวเองนะ คนนั้นนี่คือมีแบบ ในพันเคสจะมีเคสเดียวที่เขากดหยุดรถนะครับแต่เขาไม่ได้เข้าควบคุมนะเขากดหยุดรถเพราะเขาแค่รู้สึกว่าในสถานการณ์อันเนี้ยรถ Tesla อาจจะตัดสินใจได้ไม่ดีแล้วมันจะมีข้อผิดพลาดอะไร คนขับเขาก็เลยต้องกดหยุดรถนะครับแล้วก็ให้ คนควบคุมออนไลน์เนี่ยก็คือ telecon เข้ามาเนี่ยเข้ามาควบคุมรถผ่านซอฟต์แวร์นะครับเท่านั้นเองแต่ว่า ผมเลยอยากชวนเพื่อนๆคุยอ่ะเราเลยต้องคุยกันตอนต้นไงที่เราบอกว่าทำไมวันที่เราติดตามราคาน้ำมันตอนนั้นน่ะได้ยินแต่ทฤษฎี peak oil ราคาน้ำมันจะไปสองร้อยเหรียญ Goldman Sachs เจ พี Morgan บอกน้ำมันจะไปสองร้อยเนี่ยซึ่งเราก็ตามข่าวทุกวันเนี่ยเราไม่เคยเชื่อเลยว่า shale oil จะมา เพราะว่าข่าวเรื่อง shale oil อ่ะ มันเป็นจุดเล็กๆที่พอเราไม่สนใจมันก็ผ่านไป วันนี้ Robotaxi เหมือนกีตาร์ถ้าเราเข้าไปศึกษาเนี่ย จุดเล็กๆนี้จริงๆเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่า มันอาจจะมาเปลี่ยน thesis การลงทุนอื่นๆของเรานะครับแล้วจุดเล็กๆนี่แหละก็เป็นจุดที่ผมและ
ค่ะ
Tesla Investor Thailand เนี่ยพยายามเจาะอยู่ครับ
ค่ะ ทีนี้คือถ้ากรณีที่ success แล้วนะคะ เพราะว่ามันเหลือน้อยมากนะคะ
อืม
จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ
ครับ
อ่า มันจะเปลี่ยนอย่างไร คือถ้าขับขี่อัตโนมัติแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
วิธีการที่มันจะทำเงิน วิธีการที่มันจะทำกำไร แล้วมันจะต่างอะไรจาก Waymo ที่เขาก็เอาก็เขาทำไปแล้ว เขาก็ launch ของเขาไปแล้ว
วิธีต่างอย่างแรกเลยเนี่ยคือต้นทุนของ Tesla เนี่ยจะถูกกว่า Waymo และคนอื่นมากนะครับ Waymo เนี่ยรถคันหนึ่งนะกีตาร์
ค่ะ
นอกจากเขาผลิตเองไม่ได้แล้วนะเขาต้องซื้อรถคนอื่นมานะต้นทุนสูงกว่าแล้วเขาต้องติดเครื่อง LiDAR นะครับแล้วก็กล้องรอบตัวเนี่ยแพงกว่า
ค่ะ
Tesla เนี่ยเครื่อง LiDAR เครื่องหนึ่งนี่หลายหมื่นนะจริงๆสมัยก่อนเป็นหลักแสนผมเรียกมันค่อยๆลดมาเหลือหลักหมื่น
ค่ะ
แต่ก็หลายหมื่นแล้วต้องมีหลายตัวเนี่ยแพงกว่านะครับ และสองคือการใช้ LiDAR เนี่ยเราต้องทำ pre-mapping นะครับก็คือต้องไปตรวจสอบสภาพถนนไปทำอะไรต่างๆ นานามากมายเนี่ยเพราะฉะนั้นต้นทุนของ Waymo เนี่ยเลยสูงกว่า Tesla เยอะ Tesla เนี่ย ไม่ต้องใช้อะไรมากไปกว่ารถ Tesla ที่วันนี้ขับในไทยเนี่ยวันนี้มียอดขายในไทยไปประมาณน่าจะหลายหมื่นคันละ รถ Tesla ในไทยวันนี้จริงๆแล้วก็พร้อมที่จะ operate ได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับจริงๆอย่างที่บอกเรื่อง Tesla เราคงต้องคุยกันอีกยาว เพราะว่า
ค่ะ
ยอดขายรถ Tesla วันนี้ในไทยเนี่ยที่หลายคนบอกเอ๊ะสู้
อืม
บี วาย ดี ได้หรือเปล่าในกีตาร์จริงๆแล้วมันเหมือนกับ ขายรถโดยยังไม่ได้เทียบ Apple to Apple เลยเพราะว่ารถ Tesla ที่ขายทุกวันนี้มันมีซอฟต์แวร์ที่พร้อมจะขับเองได้อยู่พร้อมอยู่ในตัวรถ
ค่ะ อืม
นะครับ แต่เรายังเทียบรถ Tesla กับ บี วาย ดี ว่าแบบ เอ๊ะเบาะนิ่มไหมอ่าขับอันไหนคันไหนเร่งหรือขับได้ดีกว่ากันอะไรอย่างเงี้ย efficiency แบตเตอรี่เป็นไง เราเทียบกันแค่ส่วนนั้น แต่จริงๆแล้ว Tesla เหมือนกับเหมือนเราเล่นเกมต่อสู้นะกีตาร์คือเหมือนคนสองคนสู้กันนะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ผมยังบอกว่ายอดขาย Tesla จริงๆก็ยังดีกับ บี วาย ดี นะในในรถรุ่นนี้ราคาเท่ากันนะยังชนะแล้วใช่ไหม แต่ Tesla ไม่ได้ใช้ไม้ตายเลยอะ ไม้ตายที่ว่ามีระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ
อืม
เพราะฉะนั้นเราเล่นเกมต่อสู้แล้วคนนึงชนะได้โดยไม่ใช้ไม้ตายอะกีตาร์ลองนึกภาพวันนี้เขาใช้ไม้ตายขึ้นมาสิ ในวันที่คนเริ่มซื้อรถ base แล้วว่าเอ้ยมีฟีเจอร์ขับเองหรือเปล่าเนี่ย เพราะฉะนั้นการแข่งขันตรงนี้ผมอยากจะพูดไว้เลยว่า ไม่มีใครขายรถ อี วี สู้ Tesla ได้ในวันที่ Tesla ปอดเปิดระบบ เอฟ เอส ดี ออกมา เพราะว่ามันจะเป็นการขายรถเทียบกับขายหุ่นยนต์นะครับกีตาร์อ่ะและต้นทุนทั้งหมดเนี่ย Tesla เขาใส่ processor ใส่กล้องของรถให้พร้อมทำเนี่ยมา ห้าหก ปีแล้วกีตาร์รถทุกคันของเขาเนี่ยพร้อมที่จะ
ค่ะ
deploy ออกไป ตลอดเวลานะครับ อันนี้คือ คือข้อแตกต่างที่เลยบอกว่าทำไม Tesla เนี่ยถึงมี advantage มากกว่า Robotaxi คนอื่นนะครับ นอกจากนั้นอีกทฤษฎีหนึ่งที่ผมอยากให้กีตาร์ชวนทุกคนมาคิดเนี่ยคือ Waymo เนี่ยเขายัง operate อยู่ที่สหรัฐเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าการ mapping เนี่ยมัน scale ยาก อย่างไร Tesla เนี่ยเขาทำสอง step ก่อนที่เขาจะไป scale Robotaxi ในประเทศอื่นได้เนี่ยเขาต้องเปิดให้ทุกประเทศเนี่ยใช้ full self driving หรือระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติได้ใช่ไหมครับ กีตาร์รู้ไหมว่าจริงๆวันนี้เขาเริ่มเปิดที่แคนาดา จีน ออสเตรเลียนะครับขวาได้ล่าสุดเปิดที่เกาหลี ญี่ปุ่น ยุโรปก็เปิดทุกประเทศละ เขาเปิดระบบเนี้ยให้คนใช้ได้ในใน limit นะในส่วนบางคนเนี่ยให้ตอนนี้ให้ทดสอบใช้ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่เขาสเกลไปทั่วโลกได้แล้วนะวันนี้ แต่น้อยคนมากที่รู้ว่าระบบขับขี่อัตโนมัติของ Tesla เนี่ย มันสเกลไปทั่วโลกได้แล้ว ผมไปคุยกับหลายคนที่บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวมาเมืองไทยก็เจอมอเตอร์ไซค์
อืม
เจอคนเบียด คนขับรถไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยอ่าคนขับรถนิสัยไม่ดีมาเบียด เอ ไอ จะทำงานได้หรือเปล่า ก็วันนี้คุณไปดูที่จีนสิ จีนมอเตอร์ไซค์เยอะกว่าเราอีก Tesla ทดสอบ Robotaxi มา หก เดือนแล้ว ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ คนในจีนเขาก็ใช้กันละ ในรถของฮาร์ดแวร์สี่ที่เขาเรียกกันรถรถรุ่นใหม่ Tesla ในวันนี้ทดสอบ เอฟ เอส ดี ใช้ก็ไม่มีใครมีปัญหาอะไรนะครับ กับการคนเบียดกันน่ะ รถเบียดคุณไปดูอิตาลีสิ อิตาลีนี่คือสุดมหาโหดของรถแบบบีบแตรไล่กันแซงกันไม่มีมารยาทเลยนะที่อิตาลีเนี่ย Tesla ก็ operate เอฟ เอส ดี ที่อิตาลีนะ <laughs> น้อยคนที่จะรู้เพราะฉะนั้นคือ ถ้าเรามามองดูทฤษฎีเนี่ย รถของ Tesla มันสเกลทั่วโลกได้สำเร็จแล้ว เหลือแค่ว่าความปลอดภัยระดับเท่าไหร่ มันต้อง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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  หรือร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่จะทำให้คนที่เป็นผู้คุมกฎเนี่ย
ค่ะ
พร้อมที่จะให้รถ Tesla เขา operate แต่ทีม Elon Musk เขาก็บอกแล้วว่าวันนี้เขาเก็บ Data ทุกกิโลเมตรของรถ Tesla ที่วิ่งนะ แล้วเขาก็จะเอากิโลเมตรเหล่านี้ไปคุยกับทางการว่าเนี่ยคุณดู Data สิ มันปลอดภัยกับคนขับรถเองอีก เมื่อไหร่คุณจะยอมให้พวกผม operate นะครับ ก็เลยผมเลยบอกว่ามันไม่ใช่ matter ว่า Tesla เนี่ยจะทำได้สำเร็จไหม แต่มันคือเมื่อไหร่ต่างหากครับกีตาร์ซึ่งผมต้องบอกนักลงทุนเลยว่าวันนี้ที่ข่าวนี้มันยังไม่ได้ออกมาหน้าสื่อ
ค่ะ
ทั้งหมดนะครับ เราก็ควรจะติดตามไว้นะครับ แล้วผมอยากจะทิ้ง point หนึ่งที่บอกทุกคนว่า ความรู้เนี่ยที่เราศึกษาในหุ้นเนี่ย ผมไม่อยากให้ทุกคนแค่ศึกษาตามหน้าข่าวหรือหน้าสื่อที่ออกมาเนอะผมอยากให้ทุกคนเนี่ยหาข้อมูลในเชิงจุดที่ลึก ไปหาคนที่เขาศึกษาจุดในลึกด้วยกันเนี่ยแล้วมาแชร์ข้อมูลกัน เมื่อเลยเป็นที่มาที่ว่า Trader เค พี เราเนี่ยเลยเชิญแขกต่างๆ ที่มีความรู้ในวงการต่างๆ ในเชิงลึก คนที่เขาไปศึกษาข้อมูลมากกว่าแค่หน้าสื่อนะครับ แต่เขาเข้าไปเจาะลึกกับคนหน้างาน คนในพื้นที่ต่างๆ และหาข้อมูลตรงนั้นน่ะมาแชร์ผ่านคุณกีตาร์ผ่านรายการเรานะครับ เลยเป็นที่มาว่า Trader เค พี เนี่ยเราเลยพยายามที่จะ trade knowledge and perspective นะครับ Trader เค พี เนี่ยให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้าถึงข้อมูลการลงทุนที่ลึกที่สุดนะครับ นอกจากการแชร์ผ่านรายการที่เราคุยกันทุกวันกับคุณกีตาร์นะครับ และผมหรือผู้ดำเนินรายการแล้วเนี่ยเรายังมีกลุ่มนักลงทุนต่างๆไม่ว่าจะเป็น Tesla Nvidia ซี เอ ที แอล Palantir เนี่ยสำหรับนักลงทุนที่สนใจหุ้นเทคเหล่านี้เลยอาจจะมาคุยกับกลุ่มคนที่เขาชอบแล้วมาคุยข้อมูลเชิงลึกที่คุยไม่ได้ในหน้าสื่อก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้ามาร่วมกลุ่มนักลงทุนกับพวกเรานะครับตรงนี้
อืม